วันนี้รายการใหม่ของเราชื่อว่าสี่นักปราชญ์ 1 2 3 เจนนี่
เจนนี่
ต้องมีพวกว่าเป็นขี้แน่เลย
มันต้องมีคนพูดกี่เผาผมรู้ เนี่ยคำที่สองปอยไม่ต้องพูดแล้วผมขอดับไฟคุณ พี่น้องป.4สวัสดีครับ
เย้
วันนี้เราทำอะไรกันครับวันนี้ฉากมันแปลกๆเราจะพูดถึงเรื่องนี้กันหน่อยไหม
อ่า อ่า
หรือว่าไม่ต้อง
พูดดี
ไม่ต้องแล้วกันก็คือ
พูดเถอะขอร้อง
เพราะอะไรอ่ะ ถึงใส่ถุงเท้าสีเหลืองมาเนี่ยน่ารักนะเนี่ย
เออใช่น่ารักกว่าหน้ามึงอ่ะ
วันนี้เรามาอยู่ที่สตูดิโอที่เป็น partner กันที่ป๊อปสตูดิโอ
เราเปลี่ยนฉากใหม่
อ่า
เพราะเรามากับรายการใหม่ที่ชื่อว่า
เพราะอะไร
สี่นักปรา
ปลา เอาใหม่เอา
ชญ์
ทำไม่ทันนี่
ใหม่
เพราะวันนี้รายการใหม่
อ่ะ
สี่นักปรา
ไม่เรียกเลย
ชญ์
ไม่พร้อม
ไม่ทัน
วันนี้รายการใหม่ของเราชื่อว่าสี่
เลย
สี่นักปราชญ์
นักปรา ชญ์เฉลย
เอามึงเอามึงคิดมาเอา
โอเค
กลับมาแล้ว
กติกาก็คือมันจะมีคำถามแล้วก็จะมีคำตอบ
อ่า
สมมุติถามว่าอาหารไทยที่โด่งดังมากในโลกนี้คืออาหารอะไร
อ่า
มันก็คือต้มยำ
อ่า
ซึ่งในพวกเราสี่คนจะเป็น choice แต่ว่าเราจะบอก choice เนี่ยพร้อมกัน
อ่า
แล้วจะมีหนึ่งคนที่เป็นคนตอบนั่งอยู่นี่ก็คือพี่อู๋ตอนนี้ตบมือให้พี่อู๋อ่ะ
พูดพร้อมกัน
เย
ตบมือให้พี่อู๋
เย้
EP นี้จะเป็นอู๋ก่อน
อ่า
จะมีคนตอบเขาก็จะตอบมาว่าอาหารนั้นคืออะไรที่สำคัญก็คือใครที่เป็นคนพูดคำตอบนั้น
อืม
คือ ในคำว่าต้มยำในพวกเราสี่คนจะมีคนเดียวที่พูดคำว่าต้มยำ
อ่า
ต้องทายให้ถูกว่าคนไหนพูดต้มยำ
ที่
อ่า
ใช่คนอื่นอาจจะส้มตำ
เออ
อมอำม่มมัม
เออ เออ
ลอง test ให้เขาดูก่อนไหม choice มันจะประมาณนี้1 2 3 ต้มยำ
ก้มตำ
แบบนี้
มันจะประมาณนี้แล้วให้พูดทายให้ถูกว่าใครเป็นคนพูด ใครไม่เข้าใจก็กอไปดูกันเอง
ซึ่งวันนี้เป็นหมวด
อาหาร
อาหาร พร้อมแล้วไป พี่อูออกไป
เจอออกไป
บ๊ายบาย โอ๊ยโอ๊ย
ผัดเผ็ด
ผัดเป็ด
มาจากหยาบคายแล้ว เสม็ด
จับเด็ก
จำได้
ผัดเผ็ดผัดเป็ดจับเด็กสมเสร็จ
เอาเลย
พี่อู AKA หลงเลย เพราะว่าไม่หลงก็เลย
ก็เลย
โอเคคำถามคืออาหารที่ใช้เครื่องแกงในการทำและมีรสชาติจัดจ้าน 1 2 3
ผัดเป็ด
ผัดเด็ก
มันไม่ร้องกันเลยวะเมื่อกี้
เอาใหม่อีกรอบนึงอ่ะ
ฟังได้กี่รอบ
กูให้มึง3
หนึ่งสองสาม
1 2 3
ผัดเป็ด
จับเด็ก
วิเคราะห์มา
วิเคราะห์
รู้สึกว่าฝั่งขวาอะไรเป็ดเป็ด
คิดว่าเป็นคำว่าอะไรตอนนี้
คิดว่าเป็นคำว่าผัดเผ็ด
ผัดเผ็ด
ผัดเป็ดด้วยมั้ย
เฮ้ยอาจจะฝั่งนี้ก็ได้ที่พูดผัดเป็ดแล้วก็พูดในส่วนของสัตว์เหมือนกันนะ
ของบอยเป็นตัวเลย เอาอีกรอบไหมนี่รอบสุดท้ายแล้ว
รอบสุดท้าย
หนึ่งสองสามผัดเป็ด
เอาเลยไหม
ต้องตอบ
ตอบเป็นจิ๋ว
อ้าว
เพราะอะไร
เพราะว่าเมื่อกี้จ้องปากจิ๋วคนเดียว
เฉลยทีละคนบอยพูดว่าอะไร
นมเสร็จ
ใช่เหรอ ไม่รู้เรื่องเลย
เอาอยากรู้ของใครอีก
ของเจ๊ปา
จับเด็ก
ไม่ใช่ผัดเป็ดเหรอ ผัดเป็ดกลัวจะไหนวะเนี่ย
จิ๋วมาเป็นถูกต้อง ผมได้ไปหนึ่งคะแนน
ขนมที่จิ๋วชอบกิน เยลลี่
เยนนี่ เยนนี่ เจนนี่
เจนนี่
เจนนี่ ก็ฉีกก็เค็มปีเลยดีกว่า
เค็มปี้
ก็เค็ม
โอเคเค็มปี้เค็มปี้
โอเค พร้อมนักปราชญ์พร้อมแล้วพร้อมไหม
พวกเราเป็นนักปราชญ์
คำถามมีอยู่ว่า
ต้องถือเหรอ
คำถามมีอยู่ว่า จริงจังนะครับ
หน้ามึงไม่จริงจัง
คำถามมีอยู่ว่า ใครมันเอากล้องมาวางไว้หวา
เดี๋ยวไม่ใช่
คำถามมีอยู่ว่า ขนมที่จิ๋วชอบกิน
อุ้ยเยลลี่เหรอมีหลายอย่าง
หนึ่งสองสาม
เจนนี่
ต้องมีพวกว่าเป็นขี้แน่เลย อุ้ยยากอ่ะน้องปายได้ยินประมาณก้อนหรือเจ๊ปาเรียกเป็นคำว่าเยลลี่ไม่รู้ว่าคนไหนแต่ปอยกับพี่โอนี่ไม่น่าใช่
เฮ้ย
ได้ไง
ดูถูกพวกเราอ่ะ
คอนอภิสิทธิ์ครั้งที่สอง
ครั้งที่สองนะครับได้3ครั้งนะครับ
โอเค
หนึ่งสองสามเคมปี้
เคมปี้
เบาจังกูล้ำหน้าเลยเคมปี้เคมปี้เคมปี้ โอเคนี่รอบสุดท้ายนะครับพวกเราต้องทำให้มันตอบไม่ถูกใช่ไหม
ใช่
แต่ว่าเราไม่โกงเราก็
เราไม่โกงใช่
โอเค
โกงได้โกงได้นะ
หนึ่ง
ปิดปากได้ไหม
เดี๋ยว
หนึ่งสองสามเคมปี้
พี่โอไม่ใช่ ขอตอบเจ๊ปาม
เจ๊ปามพูดว่าอะไรครับ
หนึ่งสองสาม เจนนี่
ชอบกินเจนนี่เหรอ
อยากฟังใครอยากฟังใคร
ฟังก็ว่า
ฟังก็
เคมปี้
เอาของบอยไหมของบอย
เย็นฮี่
พี่โอเหรอ
ใช่
พี่โอพูดว่า
เยลลี่
เยลลี่
จิ๋วไม่ได้คะแนน
เนี่ยชอบขนมหวานในญี่ปุ่นนะ
ไดฟุกุ
ไดฟุกุ
ไอกินจุ
ไข่ฟันผุไข่ฟัน อะไรเก่งจัง
ไก่ฟูดุไหม
หัวเหรอ
ไก่ฟูดุ หนึ่งสองสาม
ไก่ฟูดุ
ทำเหี้ยอะไรกันอยู่วะเนี่ย
ดังเนี่ย
ดังเลย
ไก่กินจุอะไร
โอเคเชิญออกไปข้างนอกอีกครั้งหนึ่งครับ หรือว่าเรียกมาเข้ามาแล้วจะได้ดูสับสน
ว่าเนี่ยเราก็นั่งคุยกันไป ความเดิมอะไร
แล้วช่วงนี้จิ๋วไง ออกจากยินดีดีไซน์เอ้ยกัญชาถูกกฎหมายมัน
เตรียมตัวพร้อมแล้วตอนนี้
จริงๆก็เตรียมตัวมานานมาก
เตรียมตัวจนเกือบเข้าคุกแล้ว
น้องโปยนะครับน้องโปย
บยอ
หนูชื่ออะไรแนะนำตัวกันต่อคณะกรรมการครับ
สวัสดีครับชื่อปอยครับจันจกรเดชวีชัยครับวันนี้มากับบทเพลงคาถามหานิยม
โอ้โห
แล้วทำไมพอร้องต้องจับมือ
เป่าคาถา
โอเค
ตอบไอจิว
เดี๋ยวคำถามนุ่มนิ่มปอยรักปอยหลง
นม
อ่ะตอบอ่ะ
หนึ่งสองสามใครกินจุ
<laughs>
ทำไมทุกคนพูดเบาจัง
เอาตอบเลย เราเล่น
คำตอบคืออะไร
ใครกินจุ
ฟังที่โจทย์ด้วย ฟังโจทย์ด้วยลูก
จิวตอบก้อนแล้วเมื่อกี้ ไดฟุกุ
อยากฟังใหม่ไหม
ฟังใหม่
โอเค
รอบสอง
หนึ่งสองสามใครกินจุ
ขอตอบเลย
เอากัน
เจ๊ปาว
ปอยมันจ้องแต่เจ๊ปางคนเดียวเลยเพราะมันรู้แล้วว่าฝั่งนี้พูดว่าอะไร อีกทีอีกที
หนึ่งสองสามใครกินจุ
โอ้ยฟันหมู โอ้ยฟันหมูใครกินจุไดฟุกุตอบเจ๊ปาวนะเฉลย
ไก่ฟูดุ คือที่พูดเปล่าไม่ใช่เลยนะของกูมันแย่เลยเว้ยไก่ฟูดุไฟกูดุ ไม่ห่วงไอ้เพราะว่าไฟกูดุตลอดเลย
ฟังก็ไหมไดฟูกุครับ
อยากให้กูแพ้ขนาดนั้นเลย
ไก่กินจุ
ผมทราบตั้งแต่ แรกเลย
พี่โอ
ใครฟันผุใครฟันผุ
คำข้อนี้เป็นเจ๊ปาพูดว่า
ไดฟูกุ
ไดฟูกุ
แต่ตอนรอบสุดท้ายที่แบบให้พูดอีกครั้งหนึ่งผมพูดไม่พูดพูด เดี๋ยวปอยรู้
เร็วเลย
โอเคปอยได้หนึ่งคะแนน
ชอบกินอะไร อะโวคาโด
อะโวคาโว คาโวคาโวคาโว หรือว่าตลกตลกคนหนึ่งไดฟูกุ
คำถามมาค่ะ
ผลไม้ที่รสชาติเหมือนไข่
อะโวคาโด
พร้อมไหม
พร้อม
1 2 3
คาโวคาโว
กาโวกาโว แต่ของพี่อู๋ว่าเหมือนเป็นคำว่าโดอ่ะ โดอ่ะ
คิดดี
คิดอะไร อ่ะขออีกทีขออีกที
โอเค
ทุกคนต้องพูดแบบมั่นใจ
โอเคมั่นใจมั่นใจ
ไหนทุกคนลองพูดประมาณนี้ 1 2 3คาโวคาโว
กูช้า กูช้า
แต่ของมึงทำให้มันเพราะขึ้นเลย เมื่อกี้มันต่อกันไปไหน ไอ้นี่รอบสองไม่นับนี่เป็นรอบสอง
แถม
1 2 3
โอคาโว
อันนี้เหมือนสองพยางค์แต่ว่าเป็นแบบโอ ปากลักษณะปากเป็นโอ อย่างเงี้ย
คุณมีโอกาสสุดท้าย
โอเคโอกาสสุดท้าย
1 2 3
โอคาโว
อันนี้เหมือนอะโวคาโดนะบอยแต่มันแบบมันเหมือนเป็นการแบบพยายามที่จะทำให้มันเหมือนคำว่าอะโวคาโดแต่ อะโวคาโด ขอตอบ ตอบจิ๋ว อะโวคาโดของปอยอะโวคาโด ของก๊อฟคาโวคาโว ของพี่อู๋เหมือนสองพยางค์แบบ
อยากเอาฟังใครก่อนฟังใครก่อน
พี่อู๋ก่อนอะไรวะงงมาก
โอ้พูดคำว่า
ไดฟูกุ
ยังไม่ move on จากข้อเมื่อกี้อย่าฟังใคร
ของก๊อของก๊อ
คาโวคาโว
ปอย
บอยอะโวกาโว
คือของปอยมันฟังเป็นแบบโอ้อะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยว
ต่อไปคืออะโวคาโด
ซึ่งถ้าเรียงกันก็จะเป็นอะโวคาโดอะโวคาโวคาโวคาโว
ได้ฟูกุ โอเค
จะมาแล้วคะแนน
ไม่
อะไร
เอาไป โอเค คำว่า
กะเพรา
กะเพรา
กะเพรากระเป๋า
น้องปอยเป็นสะเดาแล้วกัน คุณพร้อมจะรับความถาโถมที่สำเร็จเข้ามาไม่ไหวแล้วหรือยัง เชิญนั่ง โอเคคำถาม x กำลังสองบวกลาเล่นลาเล่น
ไม่มีใคร
ความรู้
สิ่งที่ ก็กินแล้วอยู่ได้ทุกวัน กินได้ทุกวัน
กะเพรา
ไม่ใช่ขี้
1 2 3
กะเพรา
เกือบแล้วเกือบแล้ว
ปอยยี่เผาไปก่อนเลย มันต้องมีคนพูดกี่เผา มันต้องมีคนพูดกี่เผาผมรู้ เนี่ยเอาที่สองปอยไม่ต้องพูดแล้วผมขอดับไฟคุณ
หนึ่งสองสาม
เฮ้ยเร็ว
กี่โกกี่โก
คุณต้องฟังเสียง
หนึ่งสองสาม
เรา ไอ้คุณไปเสียงกระเป๋าแล้วนะเมื่อกี้
เขาอาจจะพูดกระเป๋าก็ได้นะ
เรือฟังมึงคนเดียว
สะเดาไปเลยพี่สะเดา
ไดฟุกุไดฟุกุ
หนึ่งสองสามเรา
คุณเป๋าคุณเป๋า ไอ้กรอบขออีกรอบ
เฮ้ย
ขอตอบไปหูครับ ขอตอบครับ
ฟังใครก่อน
ฟังเจ๊ปามก่อน
โอเคหนึ่งสองสาม
กระเป๋า กระเป๋ากระเป๋า
กระเพรา ยี่เผา
หนึ่งสองสาม
กระเพรา
ไม่ใช่
กี่เผา
โอเคกี่เผา ไอ้เจียว
สะเดา มีกูคนเดียวไม่ได้คะแนน
โดนลงโทษ
เอาจะกระจีเท้าไหมกำลังสกปรกเลย
5 นาที
โอ้โหกูน้ำลายไหลแน่
เอาเดี๋ยวว่าเอาทิชชู่มาทำอย่างนี้3 วิคนละ3 วิ1 2 3เฮ้ยทำไมมันไม่จะกระจีอ่ะ
กี่วิแล้วอ่ะ
4 วิแล้ว3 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 วิแล้ว
อะไรวะวันนี้ก็ประมาณนี้
โอเคและนี่คือเกม
4นักปราชญ์วันนี้ขอบคุณพี่อู๋นะครับผม
อูอะไรนะเอเคอะไรนะ
อูหลงเลยครับ
หลงเลยดีเจใช่ไหมติดต่อได้ถ้าเกิดใครมีกลุ่มเพื่อนที่แบบว่ารู้สึกว่ากลุ่มนี้สนุกอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกมันสนุกมากเกินไปให้อูไปช่วย ดาวอารมณ์ดีเจที่สามารถทำให้จากคนสนุกสนุกกลายเป็นไม่สนุก
กลายเป็นหงุดหงิด เป็นความสนุกที่แบบดีเจคนอื่นแบบหาไม่ได้
เกมความสนุกก็ประมาณนี้เดี๋ยวเราคิดไว้แล้วว่าเดี๋ยวเราจะเชิญชาวบ้านชาวช่องมาเล่นกับเราบ้างถ้าใครอยากดูเรา collab กับช่องไหนก็คอมเมนต์มา แต่ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็สามารถ
กดไลค์
กดแชร์
กด subscribe ตรงนี้นะคะ
ไปแชร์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 
แชร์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  โอเคจบ